สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผม 9Reviews หนูทดลอง Lazada นะครับผมก็ สั่งสินค้าจาก Lazada มาแล้วก็รีวิวให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับอันนี้คือกล่อง ใส่ หน้ากากอนามัยนะครับผม คือเวลาเราไปไหนมาไหนบางทีแบบบางคน พกเผื่อคนอื่นด้วยก็มี หรือว่าแบบพวกหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งนะครับผมบางทีแบบว่า สกปรกตกหล่นหกหล่นหายแต่เราต้องพกไปเผื่อสำรองไว้นะครับเผื่อเราจะมีไม่พอใช้ จะมีกล่องแบบนี้นะครับผมแล้วข้างในจะเป็นช่องว่างเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ได้กี่อันผมลองใส่ไป3อัน นะครับ ใส่ไป3อันดู ได้ครับ3อันใส่ได้ พอดีเลย ก็พลาสติกธรรมดานะครับเปราะบางนิดนึง มันแย่ตรงที่ว่า เวลาเราสั่งของหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะไม่แปะราคามาบน ข้างหน้าเนี่ยมันจะแปะมาแค่แบบไม่กี่อย่างแล้วไอ้ที่เหลือไอ้ฉลากใบถัดๆไปมันทิ้งหมดเลยมันไม่แปะมาให้เราเราเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงประโยชน์ใช้งานนี่โอเคเลยนะครับผมนะ ราคาก็รู้สึกยังไม่แพงมาก ที่เราสั่งมา แต่วัสดุก็เปราะบางนิดนึงนะครับผม ตัวนี้คงให้สัก3ดาวแหละนะ ไม่อยากรีวิวอะไรมาก ถ้าใครสนใจนะครับ มีของแบบนี้ขายครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยแบบพกพาตัวหน้ากากอนามัยสำรองไว้นะครับผม ทำหกตกหล่นหายหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเราก็ยังมีสำรอง มีตัวนี้พกพาไปได้ สนใจลองหากันดูนะครับผม Lazada มีขายราคาเท่าไหร่ไม่บอก ไม่ได้มาโฆษณาครับผมแค่มาบอกให้รับรู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลแค่นั้นเอง ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่สละเวลาดูรีวิวนี้ครับผมรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ